เรื่องสั้น ฆาตกรรมที่ตรอกโรงลิเก แต่งโดยรางรถไฟ ครอบครัวผมประกอบอาชีพขายหมู เรามีเขียงหมูในตลาด เตี่ยกับแม่ใช้ชีวิตในตลาดมากกว่าค่อนวัน ส่วนตัวผมเรียกว่าเติบโตมากับตลาดสดเลยก็ว่าได้ แม่เล่าให้ฟังว่า เตี่ยเป็นคนไทยแท้ อดีตเคยเป็นทหารไปรบทั้งชายแดนและต่างประเทศ พอหมดยุคสงคราม ก็ปลดกลับมาบ้านนอก มาบวชที่วัดที่ย่านเมืองเก่า ท่องจำบาลีและเทศได้ไพเราะจับใจญาติโยม เตี่ยมาพบกับแม่ที่มาทำบุญบ่อยๆ แม่เป็นคนสวย ใจนักเลง ไม่กลัวคน ซ้ำยังเป็นลูกหลงจู้ใหญ่ของตำบล มีฐานะมั่งคั่ง ชายผ้าเหลืองของเตี่ยจึงร้อนทนไม่ไหว อดีตพระผู้ประพฤติเคร่งธรรมวินัย จึงกลายมาเป็นเขยคนดีที่ถูกใจของกง ถึงแม้ลูกเขยจะยากไร้ กงก็มอบเงินให้ก้อนหนึ่งมาลงทุนค้าขาย แม่มีหัวการค้า จึงมาลงทุนเช่าที่เปิดเขียงหมูในตลาด ฐานะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มีคนเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อนนั้นเตี่ยฆ่าหมูเอง ทำให้ตอนผมยังเล็ก ผมกลัวเตี่ยมาก ยามเตี่ยกลับมาดึกๆ มักจินตนาการไปว่า เสื้อผ้าเลอะเลือดเต็มไปหมด วันเสาร์อาทิตย์ ผมจะไปช่วยแม่กับเตี่ยที่เขียงหมู ทุกกลางเดือนจะพบกับตาทอง ชายชรารูปร่างสูงโปร่ง อายุน่าจะราวๆ70 ปีได้ เข็นจักรยานคันใหญ่เข้ามาที่ร้าน และเก็บมีดที่เขียงไปลับทีละเล่มสองเล่ม จนหมด กล่องด้านหลังจักรยานของแก จะมีอุปกรณ์สำหรับลับมีดครบครัน มีหินลับมีด ตะไบ น้ำมันจักร กะละมังสังกะสีใบเล็ก ไว้ใส่น้ำ และม้ารองนั่งเตี้ยๆ ยามที่ตาทองนั่งลับมีด แกจะเปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ยี่ห้อธานิน ฟังเพลงลูกทุ่ง เข้าใจว่าเป็นคลื่นของทหาร แกไม่เคยเปลี่ยนคลื่นความถี่ เหมือนวิทยุฟังได้คลื่นเดียว ตั้งอกตั้งใจลับมีดไป เนิบๆ ช้าๆ ประณีตบรรจง ลูกค้ารายอื่นก็ทยอยเอามีดเอาพร้ามาฝากไว้ให้แกลับ ที่ประจำของแกก็คือข้างตลาด เยื้องๆกับเขียงหมู เตี่ยเคยชวนให้มานั่งใกล้ๆเขียง แกว่า เกรงใจ เกะกะคนมาซื้อหมู เตี่ยชอบไปนั่งคุยกับตาทองเสมอ คุยกันสารพัดได้ข่าวละหลายชั่วโมง ทั้งที่ปกติ เตี่ยจะเป็นคนไม่ช่างพูด แม้แต่กับแม่ นอกจากลับมีดเก่งแล้ว ตาทองยังเป็นคนมีฝีมือทางด้านการเข้าด้ามเข้าไม้ ด้ามมีด ด้ามขวาน แกมีด้ามไม้เปลือยสวยๆติดรถมาคราวละ 8-10 อัน ผมเห็นเตี่ยจับมีดโต้ด้วยท่าทางทะมัดทะแมง ถากไม้ช่วยตาทองเข้าด้ามมีดอยู่บ่อยๆ แม่ผมเล่าว่า ตาทองเป็นคนรักศักดิ์ศรี ไม่ได้ทำงานตามใจใคร ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ทำ ถ้ามาลบเล้ามากเรื่อง แม้จะจ้างได้เงินมากๆ แกก็ไม่ทำให้ ยิ่งคราวที่ตาทองปฏิเสธงานเข้าด้ามมีดของกำนันผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในตัวอำเภอ จึงเป็นที่ล่ำลือกันไปทั่วบ้านร้านตลาด ถึงความหยิ่งโอหังของตาทอง แกประกาศว่าไม่รับจ้างคนทำผิดกฎหมาย ทำงานแลกเงินค่าจ้าง แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปตำหนิอะไรแก ด้วยความที่ตัวสูงปี๊ด ร่างกายแวดล้อมไปด้วยมีดพร้า อีกทั้งดวงตาสีสนิมเหล็ก แม้จะอายุมาก แกก็มีความน่าเกรงขามอยู่มากเช่นกัน โลงไม้เก่าหลังบ้านของผม ก่อนที่ผมจะเกิดนั้น มันคือบ้านหลังแรกของเตี่ยกับแม่ เพื่อนๆชอบล้อผมว่า เตี่ยผมแทงคอหมูและชำแหละหมูที่นี่ไปขายในตลาด ผมถูกล้อมาต่อเนื่องเกือบ10 ปี มันดูน่าหวาดกลัวสำหรับเด็กอย่างผมมากในตอนนั้น ผมเคยถามแม่เรื่องนี้ แม่หัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะแม่แหลมเล็ก ตามประสาคนอารมณ์ดี แม่บอกว่า ญาติของแม่ทำโรงฆ่าสัตว์ที่ในเมือง ดึกๆ จะเอาหมูชำแหละมาส่ง ใส่ลัง ใส่กะละมังไว้ที่โรงไม้ ผมไม่เคยเห็นญาติแม่คนนั้น แม่ไม่เคยบอกชื่อญาติคนนั้นให้ผมรู้จักสักที แต่แม่ห้ามไม่ให้ผมเข้าไปเล่นในโรงไม้ นั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการอยู่แล้ว หนำซ้ำ ผมก็รู้สึกโล่งใจว่า เตี่ยไม่ได้ทำหมูเอง เรื่องด้านในโรงไม้ จึงไม่เป็นที่น่าสนใจของผม วันนี้ผมตื่นเช้า ออกไปช่วยแม่ขายของที่เขียงหมูเหมือนเดิม หลังจากหายหน้าไป1อาทิตย์เต็มๆ เพราะไปแข่งกีฬายูโด และวิชาต่อสู้ป้องกันตัวนั้น เตี่ยสอนผมไว้ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก เพราะผมมีรูปร่างเล็กเหมือนเตี่ย เตี่ยบอกว่าถ้าผมเป็นวิชาแล้ว สามารถเอาชนะคนตัวใหญ่กว่าได้ไม่ยาก ผมถูกฝึกอย่างจริงจัง และผมก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมจนก้าวไปเป็นนักกีฬาตัวเขตได้ ในขณะที่ยังเรียนมัธยมต้นอยู่แท้ๆ ผมช่วยแม่จัดของเก็บเขียงเพื่อกลับบ้านจนเสร็จ ก็มองหาเตี่ย แม่เห็นเข้าเลยบอกผมว่า เตี่ยไปเป็นธุระรับศพตาทองที่ถูกคนร้ายตีตายที่ตอกโรงลิเกเมื่อคืน ผมรู้สึกใจหาย ตาทองไม่ใช่คนพื้นที่ แกเหมือนคนจร ไม่มีคนรู้จักชัดเจน ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่สักคน ตาทองตายเสียแล้ว ทีนี้เตี่ยผมจะคุยกับใครได้สนุกสนานแบบตาทองได้อีก คืนนั้นเตี่ยกลับมาบ้านราว3 ทุ่ม สีหน้าเรียบเฉย แต่ผมแอบเห็นแววตาเศร้าๆของเตี่ย ทางการยังไม่ยอมให้รับศพมาบำเพ็ญกุศล ด้วยยังรอผลการชันสูตรศพที่ยังไม่เรียบร้อย และต้องรอญาติจริงๆมารับศพ ผมเข้าใจว่าเตี่ยคงสงสารตาทอง ด้วยความคุ้นเคยกันมานมนาน หากจะนับกันเป็นเพื่อน ก็คงพูดได้ยาก เพราะตาทองอายุห่างจากเตี่ยมากพอสมควร แต่ในวันรุ่งขึ้น เตี่ยก็เอาศพตาทองมาวัดจนได้ ครอบครัวเราเป็นธุระเรื่องงานศพให้ ชาวบ้านร้านตลาดต่างอนุโมทนาในความมีน้ำใจของครอบครัวผม และ2 วันมานี้ ที่บ้านก็ขาดเสียงหัวเราะของแม่ไปเลย พวกเราไปงานศพตาทองที่วัดทุกคืน ผมไปช่วยเสิร์ฟน้ำ มีคนมางานศพแกพอควร โดยมากเป็นคนที่เคยใช้บริการของแก คืนแรกก็มีพวงหรีดส่งมาจากกำนัน แม่บอกว่าติดป้ายชื่อตัวโต แต่ไม่เห็นตัวกำนันมางานศพ ทั้งที่คุ้นเคยกับเตี่ยเป็นอย่างดี พอพระมาลงสวด เตี่ยก็ไปจุดธูปหน้าศพ บอกตาทองให้ฟังพระสวด ถ้าเจ้าอาวาสที่ผมเรียกหลวงตา มาฟังสวดด้วย เตี่ยก็จะคอยไปปฏิบัติดูแล เพราะคุ้นเคยกันมานาน ตั้งแต่เตี่ยมาบวชที่นี่เมื่อสมัยผมยังไม่เกิด หลวงตาดูเป็นห่วงเตี่ยมาก เห็นทำท่าหน้าตาท่าทางกำชับกำชา บางหนก็ชี้มือมาทางแม่ เหมือนจะให้เตี่ยรับปากเนืองๆ ถ้าหลวงตาไม่ลงมา เตี่ยก็จะหลบไปนั่งอีกด้านของศาลามืดๆคนเดียว เป็นแบบนี้ทุกคืน หลังงานเผาตาทอง ผมยื่นเหรียญทองยูโดรุ่น 65 กิโลให้เตี่ยดู ผมเห็นเตี่ยยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ และถามผมว่า จับทุ่มท่าไหนถึงชนะคู่ต่อสู้มาได้ ผมก็บอกว่า ท่าตามที่เตี่ยเคยสอนนั่นแหละ เตี่ยถามอีกคำว่า ไม่ได้ละเมิดข้อห้ามที่สอนเสมอใช่ไหม ผมบอกว่าใช่ การสอนยูโดของเตี่ยจะสอนสองแบบ แบบแรกสำหรับแข่งขัน ชนะด้วยเทคนิคไหวพริบตามกติกา ส่วนอีกแบบเป็นการสอนแบบป้องกันตัว มุ่งทำร้ายให้คนรังแกเราได้รับบาดเจ็บที่สุด ทิ่มตา หักแขน หักนิ้ว หรือมุ่งหมายเอาชีวิตด้วยการทุ่มให้คอหัก หรือทุ่มให้กระดูกหลังพิการ เสียงกรีดร้องแหลมเล็กเหมือนสัตว์กำลังเจ็บปวด จากการถูกทำร้าย ดังอยู่ไม่ไกล มันกระตุ้นความอยากได้ใคร่รู้ของผมเหลือเกิน ผมเดินตามเสียงลงไปชั้นล่าง ประตูหลังบ้านไม่ได้ใส่กลอน ผมผลักออกไปช้าๆ อะไรไม่รู้ดลใจให้ผมมุ่งตรงไปที่โลงไม้ ผมแนบหน้าลงไปที่ช่องผนังของโลงไม้ ที่มีแสงลอดออกมา มีไฟสีส้ม เปิดอยู่ดวงเดียว ผมเห็นคนคนหนึ่งกำลังแบกหมู ที่ถูกผ่าท้องแล้วพาดหลัง เดินไปเหวี่ยงหมูลงล้างคราบเลือดในถังน้ำที่ทำจากถังน้ำมัน 200 ลิตร ขณะที่หมูอีกตัวอยู่ในตะกร้าหวายขัดห่างๆ หายใจรวยริน เขาอุ้มมันออกมาวางลงบนพื้น นั่งคล่อมตัวมันแล้วหยิบโลหะท่อนกลวง ปากแหลมยาวราว1 ศอก กระชับมือและแทงคอหมูตัวนั้นช้าๆ เลือดหมูพุ่งกระจายเจิ่งนองพื้น แล้วมันก็ดิ้นดิ้น ขดตัวเป็นวงกลม ขาทั้งสี่เหมือนถูกพับไปในทางเดียวกันหมด เสียงร้องแหลมเล็กก้องเข้ามาในรูหูผม จนประสาทผมแทบจะเป็นบ้า มันมีทั้งเสียงของความเจ็บปวด และเสียงของความสะใจปะปนกัน เจ้าของเสียงหัวเราะโยกย้ายตัวเหมือนร่ายรำ พอใจที่เห็นหมูตัวนั้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด มือยังถือเหล็กแหลมสีเงินวาวนั้นอยู่ ทำท่าเหมือนจะหันหน้ามาทางผม มือเท้าผมเย็นวาบ หวาดกลัวอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว แต่ เมื่อผมลืมตาอีกครั้ง ผมก็หลุดพ้นจากโทษทัณฑ์และความฝันที่สยดสยองนั้นไป เช้าวันรุ่งขึ้น ผมถูกปลุกแต่เช้ามืด ให้ขับรถไปส่งแม่ที่ตลาดแทนเตีย เพราะเตียไม่สบาย วันนี้แม่แต่งหน้าจัดและสวมเสื้อแขนยาวสีเข้ม ผิดกว่าทุกวัน พอจัดของช่วยแม่เสร็จ ผมก็วิ่งกลับไปบ้านอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน และเอาโจ๊กไปให้เตี่ยตามที่แม่สั่ง ผมรู้สึกดีใจที่เห็นสีหน้าเตี่ยดูสดชื่น ต่างจากคนป่วยทั่วๆไปอย่างที่แม่บอก ระหว่างทางที่ผมเดินกลับจากตลาดไปบ้าน และเดินจากบ้านไปโรงเรียน มีแต่คนพูดถึงเรื่องลูกน้องคนสนิทของกำนัน ถูกฆ่าตายอย่างทารุณที่ตรอกโรงลิเก คนหนึ่งถูกหักแขน ขา และแทงลำคอ อีกศพหนึ่งถูกของมีคมกรีดช่วงลำตัวจากอก ลงมาถึงฝีเย็บ เลือดไหลเจิ่งถนองเล็กๆในตรอกนั้น ชาวบ้านสรุปกันว่า เป็นการหักหลังกันในธุรกิจมืด บางคนเชื่อว่าทางราชการสั่งเก็บ หลังเที่ยงวันนั้น โรงเรียนมีกิจกรรมเชิดชูเกียรตินักกีฬา ผมรับเกียรติบัตรเสร็จเรียบร้อย ก็กลับบ้านได้ ในใจอยากเอาเกียรติบัตรไปให้เตี่ยดูเป็นคนแรก ซึ่งหากเลิกโรงเรียนตามปกติ ผมจะตรงดิ่งไปที่ตลาดเพื่อช่วยแม่กับเตี่ยขายหมูในตอนเย็นทุกวัน วันนี้ ประตูรั้วบ้านถูกล็อก ผมโยนกระเป๋าและปีนเข้าไป ปรากฏว่า เตี่ยไม่อยู่บ้าน เห็นไฟในโรงไม้ถูกเปิดอยู่ ผมมั่นใจว่าเตี่ยอยู่ที่นั่น ภาพความทรงจำ ที่เตี่ยฝึกยูโดให้ผมที่ลานปูนข้างโรงไม้เมื่อหลายปีก่อน กลับมาชัดเจนขึ้นอีกครั้ง แม่เกี่ยวหญ้าคาและเก็บฟางมายัดใส่ ผ้า ใบแล้วใบเล่า เย็บทำเบาะยูโดเล็กๆให้ผมฝึก บัดนี้โรงไม้เก่าและทรุดโทรมลงไปมาก กลายเป็นห้องเก็บของที่ไม่ใช้งานแล้ว ผมผลักประตูเบาๆเข้าไปในโรงไม้ แปลกใจที่เห็นจักรยานคันโตคุ้นตา จอดอยู่ข้างประตู เสียงเพลงลูกทุ่งดังอยู่เบาๆ เป็นเพลงที่ไม่เคยถูกเปิดขึ้นในบ้านผมมาก่อน แต่ผมคุ้นเคยเสียงคล้ายจากคลื่นวิทยุทหาร เสียงแบบนี้ในวันอาทิตย์ กลางเดือนที่ตลาด เตียนั่งหันหลังให้ผม และทำท่าเหมือนกำลังซักผ้า ผมหยิบใบเกียรติบัตรแอบไว้ข้างหลัง และค่อยๆย่องเงียบเข้าไปยืนอยู่ข้างหลังราว 2-3 ก้าว กะจะแกล้งให้พอตกใจ และยื่นให้ดีใจในคราวเดียวกัน เตี่ยขยี้ผ้าอย่างรุนแรง มันเป็นเสื้อขาวที่เลอะสีแดงเป็นคราบ มันสมองผมสั่งการว่า คราบแดงนั้นเป็นเลือด เลือดของใคร ทำไมความคิดร้อยแปดประดังประเดอยู่ในสมองผม มือเท้าผมอ่อนเปลี้ย ใจหวิวคล้ายจะหมดสติ ใบประกาศเกียรติคุณก็หลุดมือ ปลิวลงไปบนพื้นแฉะๆ กลายเป็นสีชมพูอ่อนเมื่อไปเปียกน้ำและผสมเลือด เตียยกเสื้อขึ้นส่องกับแสงที่ลอดมา ผมจำได้ มันเป็นเสื้อสีขาวตัวโปรดของแม่ ที่แม่ใส่นอนเมื่อคืน มันไปเลอะเลือดเป็นลิ่มๆของใคร เลือดอะไร มาได้ยังไง ผมถอยหลังช้าๆ ช้าๆ จนพ้นขอบประตูโลงไม้ จากนั้นก็วิ่ง วิ่ง วิ่งออกไปจากตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิต จบลงสำหรับเรื่องสั้นฆาตกรรมที่ตรอกโรงลิเก แต่งโดยรางรถไฟ แล้วมาฟังต่อกันเรื่องหน้าของรางรถไฟนะคะ